สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญาไทยลาว ครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อย1 โรงเรียนวัดราชสัทธาราม จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการจัดการเรียนรู้หัวข้อ การซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ โดยประยุกต์ใช้แนวคิด เปิดใจ ปรับใจ เชื่อมใจ และฟูใจค่ะ ผ่านกิจกรรม storyboard บนแพลตฟอร์ม Canva เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่น ใกล้ชิด และเปิดใจร่วมกันค่ะ กว่าจะมีห้องคอมพิวเตอร์ที่น่าใช้ให้กับน้องๆ วันนี้พี่ๆม.5 ขอร่วมฟื้นฟูคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนที่มีสภาพใช้การไม่ได้ มาซ่อมบำรุงโดยอาศัยการทบทวนความรู้ในเรื่องของการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ เพื่อนำความรู้มาช่วยบูรณะห้องคอมให้กับน้องๆ ที่ใช้งานไม่ได้ กลับมาใช้งานได้เบื้องต้นค่ะ โดยดิฉันครูผู้สอนได้นำแนวคิดการเปิดใจ ปรับใจ เชื่อมใจ และเพิ่มการฟูใจ เข้ามาใช้เป็น storyboard น้ำใจให้กับนักเรียนในการวางแผนงานค่ะ โดยการที่ได้ให้นักเรียนร่วมกันเปิดใจถึงสภาพปัญหาคอมพิวเตอร์ที่พบเจอในห้องเรียน ในขณะที่นักเรียนได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันปัญหาซึ่งกันและกัน ก็ได้ร่วมกันปรับใจ แนะนำวิธีการที่เราจะสามารถช่วยเพื่อนได้ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆแลกเปลี่ยนวิธีการร่วมกัน และได้ร่วมกันเชื่อมใจ ประสานพลังร่วมกันในการนำความรู้จากการทบทวนความรู้ของคุณครู ไปปรับใช้งานจริง จากอุปกรณ์จริง กระทั่งเห็นผลลัพธ์จากการที่คอมพิวเตอร์กลับมาเปิดใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง เพิ่มกระบวนการฟูใจให้กับตัวนักเรียนเอง และที่สำคัญนะคะ คอมพิวเตอร์ที่นักเรียนประกอบก็ได้นำไปสร้างให้เป็นห้องเรียนให้สำหรับน้องๆอนุบาลที่อยู่ในโรงเรียนด้วยค่ะ โดยการที่พี่ๆนะคะ ได้เพิ่มกระบวนการฟูใจด้วยการที่นำความรู้ที่ตนลงมือทำได้จริง ไปถ่ายทอดแบ่งปันให้กับน้องๆระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ให้มีความรู้ทักษะเบื้องต้น และเป็นการสร้างคุณค่าที่น่าภาคภูมิใจให้กับตนเองด้วยค่ะ จากแนวคิดเปิดใจ ปรับใจ เชื่อมใจ และฟูใจนี้นำมาถ่ายทอดสู่ผลงานที่กระชับ ผ่านการทำงาน storyboard บนแพลตฟอร์ม Canva โดยผู้เรียนของเรานะคะ ได้นำกระบวนการนี้ไปลำดับพัฒนาการการทำงานของตนเองออกมาเป็นผังเรื่องราว การซ่อมบำรุงเป็น storyboard หน้าเดียว พร้อมกับนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สิ่งที่ได้จากกิจกรรมนี้ คือการสร้างคุณค่าน้ำใจให้กับตนเอง ผ่านการปฏิบัติของตนเองอย่างเป็นขั้นตอน และใช้สื่อ Canva เป็นสื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยนักเรียนที่ได้รับกระบวนการเรียนรู้ในครั้งนี้ จะสามารถวิเคราะห์อาการคอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้ ทำงานผ่านแพลตฟอร์ม Canva ได้ ทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆอย่างเปิดใจ ปรับใจร่วมกัน เชื่อมใจประสานการทำงาน และฟูใจกันในชั้นเรียนค่ะ การปฏิบัติงานของนักเรียนปฏิบัติงานได้อย่างมั่นใจ โดยที่นักเรียนนั้นรู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยกันแก้ปัญหาห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนด้วยตนเองค่ะ และนี่นะคะ คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการประยุกต์ใช้งาน และประยุกต์ใช้แนวคิด เปิดใจ ปรับใจ เชื่อมใจ และฟูใจ ร่วมกับการใช้แพลตฟอร์ม Canva ส่งผลให้บรรยากาศห้องเรียนมีความอบอุ่น ปลอดภัย และนักเรียนได้ช่วยกันพัฒนาทักษะชีวิตของตนเอง ได้สามารถเอาไปใช้งานได้จริง เป็นการเพิ่มคุณค่า และสร้างพลังใจให้กับตัวของนักเรียนเองในการเรียนครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ